สวัสดีค่ะ พวกหนูนะคะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ จะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับการนำพืชท้องถิ่นไปใช้ประโยชน์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านเมืองใต้นะคะ โดยมีอาจารย์อรชุนลิ่มเสรีตระกูลค่ะเป็นผู้ให้ความรู้ค่ะ
ถ้านับประวัติผ้าทอกยอผมจะแบ่งเป็นยุคให้ง่ายขึ้นแบ่งออกเป็นสามยุค ยุคแรกก็คือยุคสมัยโบราณไม่รู้เมื่อไหร่อ่ะ จนถึงปีพศสองพัน สี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นยุคแรกที่นี่เป็นพหุวัฒนธรรมผสมผสานและจีนเขาเก่งเรื่องทอผ้าไงเขาเก่งเรื่องทอผ้าก็เอา ผ้าทอเนี่ยมาเผยแพร่มาจนทำให้มีการเกิดการทอขึ้นนั่นเป็นยุคที่หนึ่ง พอที่หลังสงขลาเนี่ยก็เป็นมณฑล แยกจากนครแล้ว ก็ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองเป็นยุคที่สองสมัยจอมพลปพิบูลสงครามเจ้าเมืองสงขลา พญาวิเชียรคีรีเนี่ย ท่านก็อยากฟื้นฟูผ้าทอกยอก็ไปขอครูจีนมาสองคน พอยุคที่สามปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก พระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นคนสงขลาท่านกลับมาสงขลาและมีการชาวบ้านประชุมคหบดีเศรษฐีนีเข้ามาประชุมมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะเราจะฟื้นฟูผ้าทอกยอดีไหม อืม ถ้าเอาเนี่ยท่านก็จะช่วยหาเส้นใยให้ แล้วก็ท่านก็จะช่วยทำกี่ให้ท่านจะหาตลาดให้ก็ตกลงว่าเอาก็เริ่ม ทอกันมาเป็นยุคที่สามตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงยุคปัจจุบันนี่ นี่คือประวัติผ้าทอกยอ กับ ส่วนประกอบของเขาที่ทำจากพืชนะ ทำพืชวันตอนนี้ผมใช้คอตตอนคือฝ้าย สั่งจากโรงงานมาและก็เส้นใยเนี่ยก็คือเส้นใยที่เราใช้สองชนิดก็คือเส้นเขาเรียกว่าเส้นยืนที่ชักไว้ให้ยาวว่าเราจะทอกี่หลา มันเป็น โพลีเอสเตอร์ใยสังเคราะห์กับ mercerized คือฝ้ายสองชนิด แล้วก็เอาพุ่งก็ใช้สองชนิดเช่นเดียวกันยากย้อมกว่าจะเสร็จเนี่ยต้องเอาใบจำดามาสับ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 ให้ละเอียดแช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็ไปต้มอีกสามชั่วโมงให้ใบ น้ำสีจากใบมันออก แล้วจึงกรองแล้วจึงเอาเส้นใยไปย้อมย้อมเสร็จแล้วเอาเส้นใยไปผึ่งให้แห้งสองวันแห้งผึ่งลมให้แห้งตกแดดไม่ได้ พอแห้งเสร็จแล้วจึงเอามาทอได้นะ
สีเขียว
สีเขียวมันก็ต้องอยู่ที่ไม้แต่ละชนิดไม่เหมือนกัน ถ้า ถ้าแก่นขนุนเนี่ยสีเหลือง
ค่ะ
เออลูกหว้าสีม่วง เอ่อเกนเกนโยเกนโยนี่ออกสีน้ำตาลอ่อนถ้าใบโกงกางนี่ออกสีเทาดำมันอยู่ที่ตัว fixer ใบไม้เกือบทุกชนิดได้หมด แต่ใบไม้ บางชนิดลูกไม้ที่เรากินกินเนี่ยย้อมสีติดไม่นาน เช่นลูกหว้าเนี่ยมันกินได้ใช่ไหมมันติดก็ติดไม่นาน มันก็จางเร็ว ใบขนุนมันจำดาบมันนี่จะนานหน่อยเป็นยาง
อ๋อ อ๋อใช่
แต่เป็นยางและดูที่ fixer มันเรามีเทคนิคไง ผมใส่เกลือลงไป เกลือแกงไปแค่มันดูดซึมเยอะ และผมทำให้มันเข้มขึ้นโดย double fix fix สองครั้ง
ย้อมกับสีอะไรอ่ะ
คราม
ครามนี่คือต้นคราม
ต้นครามเออ
ค่ะ
แล้วก็มัดดูที่เทคนิคการมัด
แล้ว
ต้นครามเอามาจากไหนคะ
มันเขาปลูกก็มี เขาปลูกเยอะปลูกขายมันขึ้นตามธรรมชาติก็มี เดี๋ยวไปดูผงคราม
เอาจากพืชจากธรรมชาติมาย้อมอะไรแบบเนี้ยค่ะเราต้องเลือกยังไงอ่ะ ใบที่เอามาย้อม
ทุกชนิดใช้ได้หมด
แล้วถ้าเป็นฝ้ายอะไรแบบเนี้ยคะ
ฝ้ายตอนนี้เราไม่ปลูกเองเราสั่งซื้อ
ตอนตอนที่ปลูกค่ะ มันเลือกได้ไหมหรือว่าเอาได้หมดคะ
ฝ้ายก็พอมันเป็นฝ้ายแล้วก็มาปั่นไง
อ๋อใช้ได้ทั้งหมดเลย
ใช้ได้ จุดเด่นของผ้าทอกยอเนี่ยผ้าทอกยอเนี่ยเป็นผ้าลายโบราณเป็นผ้าเอกลักษณ์